สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมได้ข่าวมาว่าภาควิชากายภาพบำบัดมช.ของเรานะครับจะมีการ renovate ห้องเรียนนะครับในชั้น 3 ชั้น 4 และชั้น 9 นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวแต่ละห้องกันนะครับไปดูกันเลยนะครับก็เริ่มจากพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าห้อง co-working space นะครับซึ่งจะเป็นพื้นที่นะครับให้นักศึกษาสามารถมาอ่านหนังสือมานั่งทำงานหรือว่าแม้แต่นะครับนอนหลับก็ยังได้นะครับซึ่งนอกจากพื้นที่ co-working space แล้วเราก็มีห้องละหมาดด้วยนะครับทางด้านนู้นนะครับ ก็ ห้อง co-working space ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นไปต่อกันเลยนะครับ ว้ามาที่พื้นที่ถัดไปนะครับนั่นก็คือห้องออกกำลังกายนั่นเองนะครับซึ่งก็อยู่ในชั้นที่3นะครับห้องนี้นะครับก็สามารถใช้เรียนได้หลากหลายวิชาเลยหรือจะใช้ซ้อมแลบก็ได้นะครับทั้งข้างในห้องนะครับก็จะมีอุปกรณ์มากมายเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ห้องนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย weight machine มากมายเลยนะครับซึ่งก็วันนี้นะครับเรามาลองยกกันดูสักเครื่องนะครับว่าเราจะยกได้มากที่สุดเท่าไหร่นะครับใน 1RM นะครับ มาห้องต่อไปกันนะครับห้องนี้นะครับจะเป็นห้องที่มีการ renovate นะครับนั่นก็คือห้องเรียนแลบชั้น3นั่นเองซึ่งก็จะมีเตียงไม้มากมายนะครับเวลาเราเรียนเราก็จะนั่งเรียนนะครับเดี๋ยวเราไปดูความเป็นอยู่เวลาที่เราเรียนกันเลยนะครับไป insert มา โอเคครับเรามาถึงชั้น 4 กันแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูบรรยากาศเพื่อนๆในระหว่างคาบการเรียนการสอนกันนะครับก็แต่ว่าชุดยังไม่พร้อมเลยเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันก่อนแล้วมาเจอกันนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมทำแลบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเพื่อนๆข้างในชั้น 4 นะครับทำอะไรกันอยู่นะครับ โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาในแลบชั้น 4 แล้วนะครับแล้วก็เราดูเหมือนว่าเราจะได้เหยื่อของเราในการสัมภาษณ์แล้วนะครับไปดูกันเลยนะครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อบิ๊กครับ
คนนี้ล่ะคนนี้ล่ะ
ชื่อแน็กครับ
ชื่อไหนกำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
กำลังสอนคนไข้ ทำ mobility ครับอุ้ย best mobility
ไหนคนไข้ลองทำให้ดูหน่อยนะครับ เตียงตอนนี้ที่กำลังทำแลบอยู่สบายไหมครับ
นอนสบายครับแต่ถ้ามีใหม่ก็ดีมากครับ
เป็นงั้นไปนะครับ โอเคครับสำหรับคนเมื่อกี้ก็สัมภาษณ์เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้เรื่องว่าเตียงเนี่ยยังนอนสบายไม่พอนะครับแต่ว่าถ้าหลังจาก renovate จะได้ เตียงใหม่ที่นอนสบายแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์อีกคนหนึ่งกันนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อกิฟต์ค่ะ
ไอคนนี้ล่ะ
บีมค่ะ
กำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
อ๋อตอนนี้กำลังซ้อมตรวจร่างกายเลยค่ะ
ซ้อมตรวจร่างกาย แล้วก็เตียงที่นอนทำแลบตอนนี้สบายไหม
สบายอยู่นิดนึง
อ๋อสบายนิดนึง
แข็งนิดนึง
โอ้มันแข็งนิดนึงก็เดี๋ยวหลังจากเรา renovate กันแล้วนะครับ เตียงสบายแน่นอนนะครับ นะครับ เตียงที่มีอายุการใช้งานเยอะๆของเรานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะติดป้ายว่าจะจำหน่ายไปที่ไหนแล้วนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ ไปที่แม่ปูคานะครับ
มาครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศของชั้น 9 กันนะครับเริ่มจากในลิฟต์นะครับออกจากลิฟต์มาแชวบนะครับ ก็จะพบกับป้ายของภาควิชากายภาพบำบัดนะครับโดยชั้น 9 นะครับก็จะเป็นชั้นที่เป็นห้องทำงานของอาจารย์แต่ละท่านนะครับโดยข้างนอกนะครับก็จะประกอบด้วยมีบอร์ดมากมายนะครับรวมไปถึง ในส่วนของ mailbox ของอาจารย์นะครับ มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันต่อเลยนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับเปิดเข้ามาเลยก็จะมีป้ายของภาควิชากายภาพบำบัดของเรานั่นเองนะครับแล้วก็มีโซฟานะครับให้นักศึกษาได้มานั่งระหว่างที่มาติดต่อกับอาจารย์แต่ละท่านนะครับห้องต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของห้องอาหารของอาจารย์นะครับเป็นที่ที่ให้อาจารย์ได้มาพักรับประทานอาหารกลางวันกันนะครับและห้องต่อไปที่เรากำลังจะไปดูกันนะครับนั่นก็คือห้องประชุมใหญ่นั่นเองนะครับซึ่งห้องประชุมใหญ่เนี่ยก็จะเป็นที่ที่ เราจะได้รับการรีโนเวทนะครับในปีการศึกษาถัดไปนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าจะรีโนเวทออกมาหน้าตาเป็นยังไงไว้ติดตามต่อกันใน part ของ After นะครับ
ขากล้ามใหญ่ไหมครับเพื่อน
ใหญ่ครับ
ขนาดไหนอะเพื่อน
อันเท่านี้อยู่ในเสื้อมองไม่เห็นสาธุครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
สาธุ ครับคนต่อไปนะครับก็เป็นบุคคลที่มีคุณูประโยชน์มากมายหลายประการต่อชั้น 4 ของเรานะครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อหลอดครับน้อง
อ๋อพี่หลอดนะครับพี่หลอดอยู่ท่านี้เมื่อยไหมครับ
พี่ไม่ค่อยเมื่อยน้องพอดีพี่เป็นสปาติก
โอ้เป็น spastic แล้วโอ้พี่หลอดต้องวางแขนบ้างนะครับแขนหลุดออกมาแล้วครับ โอเคครับพี่หลอดคิดว่า หลังจากนี้ renovate ชั้น 4 ของเราเป็นไงบ้างครับพี่หลอด
พี่คิดว่าภาควิชาของเราบรรยากาศต้องน่าเรียนมากขึ้นแน่ๆเลยครับ
อ๋อแน่นอนครับพี่หลอดแล้วพี่หลอดคิดว่าหลังจากนี้หลังจาก renovate ไปพี่หลอดจะได้อยู่ตรงนี้อยู่ไหมครับ
พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับน้องพี่น่าจะโดนโละทิ้งนะครับ
อ้าวเป็นอย่างนั้นไปนะครับโอเคครับผมคืนเนื้อให้พี่หลอดก่อนนะครับ
ขอบคุณครับน้อง
โอเคครับเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์นะครับอีกหนึ่งบุคคลอันทรงคุณวุฒิของชั้น 4 นะครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรอะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ